นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการแบ่งกลุ่ม การเล่น ในหลายๆสายหลักๆแล้วอย่างที่ผมบอกแล้ววันนี้เราจับได้4สายหลักๆแล้วนะก็คือสายของหลักเมือง สายของทางพุทธไทยสวรรค์ นะครับแล้วก็อีก2สายที่มีการจัดสร้างขึ้นในปีนี้ซึ่งถือว่ากระแสดีมากๆแล้วก็เป็นกระแสที่ผมบอกแล้วนะ มันไม่ใช่เป็นกระแสที่มาแล้ววูบวาบ มันเป็นกระแสที่ตกผลึกจากความศรัทธา ตั้งแต่ผู้สร้างส่งไปถึงยัง ผู้ที่นำไปใช้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในรุ่นพวกนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ผมแนะนำ นะครับให้ไปลองศึกษาต่อยอดกันดูแล้วกันนะฮะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ผมได้เล่าไปเนี่ยก็เป็นทั้งความศรัทธาของตัวผมเองที่ได้เกิดขึ้นจริง รวมถึงประสบการณ์ของ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับที่ประสบความสำเร็จ